สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ Sakkuu นะครับ ในเกม Pokémon Masters นะ EX โอเค วันนี้นะมีกาชาใหม่เนาะ เราก็เพิ่งเข้าเกมมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มีกาชาใหม่เนาะวันนี้ ตื่นเต้นอยู่ จะเปิดได้หรือเปล่า มีเด็กๆส่งมาอยู่แบบพี่เปิดเป็นหมื่นเลยไม่ออก เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้ไหมนะ ตอนเมื่อคืนผมก็ไปนั่งฟาร์มแบบยับยับเลยได้มา20,000กว่าเพชรใช่ไหม เดี๋ยวเปิดฟรีก่อนแล้วกันเนาะ เปิดฟรีหมดแล้วนี่แหละ <laughs> เปิดเล่น มา ไม่มาเปิดกันก่อนนะมา ตู้ไดโกะ ขอให้ได้นะ ขอให้ได้ โอกาสออก 1% นะทุกคน โอ้ยเงียบจังวะ ไม่มีสายฟ้าไม่มีอะไรเลย 1% ออกให้ปะเนี่ย เดี๋ยว เราต้องคิดว่ามันออกสิใช่ไหม โอ้อันเนี้ยไม่ออก 1 2
いつかは私も大空へ。
3 4 5 6 7
グレイ。
8 9 10และ
いつかは。
11ไม่ออก <laughs> ไม่ออก มาเปิดต่อ เปิดต่อ เปิดต่อ เขาบางคนบอกว่าหมดไป10,000กว่าเพชร บางคนบอกหมดไป 12,000ใช่ไหม ไม่ออก บางคนหมดไป20,000ออก เดี๋ยวรอดูเราจะได้ไหมเอ้ย เฮ้ย มันเงียบไปป่ะ 6,000 แล้วนะ 6,000 แล้วนะ เอ้ย 6,000 แล้วนะ 1อะไร โอ้ ไม่เอา ไม่เอา5 ดาวตัวนี้
僕はポケモン博士のククイ。
โอ้ย
ポケモンの技の研究をしているんだ。
คือ มัน
もちろんポケモン勝負も大好きだぜ。
อยากได้ตัวอื่นนะไม่เอาตัวเนี้ย อยากเอาไดโกะอะ ไดโกะ ไดโกะอะ ไดโกะ ไดโกะออกมาเถอะใช่ไหม
まだこれからだ。
เฮ้ย 6,000 แล้วนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะ 6,000 แล้วเนี่ย ถ้าไม่ออกจบเลยนะเนี่ย เพชรก็ไม่มีที่ฟาร์มแล้วด้วย เอ๊ะ ตัวอะไร อ๋อจตุรเทพคนนี้
俺は方園地方の四天王花月。
ก็ได้นะ
お前いい顔してるな。
ก็ได้อยู่ ธาตุมืดใช่ไหม เออ
修行の成果だな。
แต่มันไม่โอเคเท่าไหร่มันควรจะออกได้แล้วปะ เออ มันควรจะออกได้แล้ว เออ เฮ้ย แสงแบบนี้ ต้องออกปะต้องออกแล้ว ต้องออกแล้ว ลุงแบบนี้ ลุงแบบนี้ หนึ่ง สองโอ้โห โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โห
私メリッサ言います。
ตัวที่สาม
踊るようなポケモン勝負たくさん見せてあげるです。
มิลิซ่าใช่ไหม เออ ธาตุผีนะธาตุผีเราก็ไม่ค่อยมีเพิ่งเล่นใช่เลยหรอ เออ อ้าวเท่าไหร่แล้วมันไม่ได้นับ
私はアザミ。ポケモン勝負を極め。
โอ้ย
やりました。私さらに強くなりましたよ。
เออ เค็มอ่ะ ไม่ออก ไม่ออกไม่ออกจริง มานี้
僕はまあまあね、うらうら島のキャプテンの一人です。
โอ้โห แล้วออกลุงมาไอเราก็ว่าเฮ้ยมันต้องออกแน่ๆเลยไม่ออกเฉยเลยอ่ะ ไดโกะ เราจะเลิกเล่นเพราะไดโกะเนี่ยนะ เราจะเลิกเล่นเพราะไดโกะเนี่ยนะเปิดกาชาแล้วไดโกะไม่ออกเลยนะ โอ้โห ออกเถอะหน้า นะ ออกเถอะหน้า โฮอิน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  หนึ่ง สอง เอ้ยเลกูซ่าโอ้โห โอ้โห
僕は新しい試みに挑む。
เลกูซ่า ยอดเท่เลยไดโกะ
ホウエンチャンピオンの底力
เห็นข้อความว่า
見せてあげるよ。
เห็นข้อความว่าเลกูซ่ามานี่คือแบบดีใจเลย เออจริงๆมันมีตู้เอ็นด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดตู้เอ็นกันต่อนะจบ ใช่ไหม จบแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดตู้หาเอ็นกันต่อเพชรมันเหลือ
私はザクロ、カロス地方商用資金の次男。
ใช่ไหมเพชรมันเหลือเราก็ไปเปิดต่ออยากได้ตัวใหม่มันเป็นตัวครบรอบด้วยใช่ไหมครบรอบ2 ปีเกมเนาะเราก็อยากเปิดให้มันออกตัว ครบรอบ2 ปีใช่ไหม เออ
気分がいいね。
ตัวเดิมอีกแล้ว2 กับ 5ไอตัวผู้หญิงนั่น
はあ、さらに強くなりました。
มีลิซ่า เข้ามาทำไม เฮ้ยแต่ ไดโกะออกเลยก็ถือว่าเยี่ยมแล้วปะ1/5ไม่เป็นไรใช่ไหม มาเปิดตู้เอ็นต่อ ตู้เอ็น ตู้เอ็นอยู่ไหน มา ตู้เอ็นต่อ ต้องเปิดแล้วปะ ได้ดิ โอ้โห มืด มืดบอด โอกาสออก5ดาวมีไหม นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยออกเถอะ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  โอ้ยไม่ใช่ไอตัวนั้น สายฟ้าโอ้โห แย่เลย
私はカミツレ。みんなの憧れを現実の形にするモデルであり、
หนึ่ง อย่างนี้ไม่น่าจะมีตัว
ポケモントレーナーよ。
ไม่น่ามีก๊อก2ก๊อก3แล้วมั้งน่าจะมีแค่นี้แหละใช่ไหมตัวเดียวเพราะมันไม่ได้เป็นลุง ถ้าเป็นลุงมันจะมีโอกาสออก2ตัวอ้าวตัวที่2ว่ะกุโยะเหรอ
<laughs> 私、四天王の不要。
กุโยะกุโยะ
私たちの絆は強いんだ。
มา เป็นไงต่อ
やったぜ。
ฮะ อะไรซามะ เฮ้ยโมคุโร่
アローラー、
โมคุโร่
私ミズキ、君と冒険がしたいんだ。
เดี๋ยว โมคุโร่
さあ、
กับน้อง
出発。
มิซึกิ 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 แย่ว่ะ <laughs> ที่เราอ่ะตัวหน้าตู้แล้วเราไม่เอาตัวพวกนี้ออกมาทำไมเนี่ยเราขอแค่หน้าตู้ตัวเดียวจบแล้วเนี่ย ใช่ไหม เราขอแค่หน้าตู้ ได้ก็คือจบแล้ว
気分がいいね。
เฮ้ย <laughs> เงียบจังอะตู้เอ็น <laughs> ตู้เอ็น เงียบจังวะ ลุงก็ไม่ออก อย่างเงี้ยไม่น่าจะได้1 2 3 4 5 6 7 8
また一つ。
9และเกลือ
頂上は
เกลือจริงๆนะเนี่ยทุกคน
私はアデク師匠の一番弟子、蓮武。
ตู้เอ็น ไม่ต้องห่วงเราจะเปิดจนหาเอ็นได้เดี๋ยว ใช่ไหม เราต้องเปิดไม่ได้ดิ เหลือแค่ตัวเดียวก็จะครบแล้วใช่ป่ะ ตัวนี้เมื่อคลิปก่อนเปิดได้เนาะไอตัวผู้หญิงใช่ไหมลิลิเอะ อือฮึ ตอนนี้ได้ แย่จัง ไม่ออก โอเค คลิปนี้เนาะ ก็คงมีประมาณนี้แหละทุกคน นั่งเปิดคลิปเกลือ เอ้ย เปิดกาชาเกลือให้ทุกคนดู ก็คงมีเท่านี้แหละทุกคน ดู แก้เกลียดนะ ในระหว่างที่แบบ ไม่รู้ บีดมันยังไม่มีอะไร ให้เราทำตู้กาชาก็แย่เหลือเกิน ใช่ไหม ก็ดูคลิปอะไรแบบนี้ไปแก้เซ็งไปก่อนนะทุกคน โอเค เดี๋ยวมี กาชาไอ้นี่เนาะ บัตรฟรีใช่ป่ะ บัตรฟรี เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนดูนะ ว่า บัตรฟรีใช่ป่ะ 30 ใบ มันการันตีแน่ๆแน่นอนอ่ะ 5 ดาว แต่ว่า ไม่รู้ว่าตัวอะไร โอเค เรามาเปิดดูหน่อยสิ แบบสายฟ้าแบบพาแบบนี้เลยนะ ปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับ แล้วก็ อะไร โอ้โห ตัวนี้เหรอหมาตัวนี้
私、四天王のカリン。
จตุรเทพ
頑張って楽しませてほしいものね。
คาริน ใช่ไหม โอ้ ไม่ work แย่เลย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะทุกคน ใครที่เข้ามาใหม่นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะ เพื่อจะได้ดูคลิปใหม่ๆเนาะเวลาอัปโหลด ถึงแม้ว่าคลิปเราจะไม่ได้อัปโหลดบ่อยๆก็เถอะ แต่ว่าผม stream นะใน Facebook แล้วก็ใน YouTube นะ ที่นี่ ตอนเวลาประมาณ 2 ทุ่มเนาะ ถึงประมาณ 5 ทุ่มนะ ยังไงใครเข้ามาใหม่เนาะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นเกมด้วยกันกับผมนะฮะ แล้วคลิปหน้าคลิปไหนเราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ ก็โปรดติดตามได้ใหม่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ